นี่เป็นกากชา กากชากาแฟนะครับ เนี่ยเพื่อนๆสังเกตดู เนี่ย รดในปริมาณเท่าไหร่โรยอย่างเงี้ย ของเราไปอีกก็ได้ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนนะครับสวัสดีพี่น้องชาวเกษตรนะครับมาเจอกันอีกแล้วเนาะนะครับวันนี้ มาเจอกับวิธีการบำรุงพืชนะครับไม่มีปุ๋ย ซึ่งปุ๋ยที่ผมบอกไปแต่ละตัวเผื่อใครไม่มีเนาะ บางพื้นที่ก็หาไม่ได้นะครับ สูตรนี้สามารถช่วยในการติดต่อของมะนาวได้นะครับ ช่วยในการเร่งการขยายตัวของเมล็ดพริกนะผลมันจะใหญ่ แล้วก็ใบนะครับสมบูรณ์ ปลูกพริกไม่เคยได้กินดอกกินผลนะครับ ลองนำวิธีการที่ผมจะแนะนำข้างต้นนี้ไปลองใช้ดูนะครับ พริกตก มะนาวดก เต็มต้นเต็มกิ่งหมดนะครับ ต้นสมบูรณ์ใบสมบูรณ์มากๆตัวที่ผมพูดถึงเมื่อสักครู่นี้ก็คือ ตัวนี้เลย เดี๋ยวจะเอาให้ดู นี่เป็นกากชา กากชากาแฟนะครับ เห็นไหม มีกาแฟใช้เฉพาะกาแฟก็ได้ มีแต่กากชาใช้เฉพาะกากชาก็ได้นะครับ ทำไมพวกนี้ถึงมีประโยชน์ พวกนี้นะจะมีธาตุไนโตรเจนที่สูงมากๆนะครับ ธาตุไนโตรเจนไม่มีปุ๋ยคอกทำอย่างไรดีใช้กากชากาแฟเลยนะครับ จะทำการโรยหรือทำการหมักก็ได้ใครมีเยอะให้โรยไปเลยนะครับ แต่ก่อนจะโรยตากให้แห้งก่อนนะ แล้วค่อยนำมาโรยนะครับ ถ้าถ้าเราโรย โรยก็ไม่ใช่ว่าโรยหนาๆนะ โรยบางๆพอ เนาะแต่วันนี้ผมจะทำให้ดูในวิธีการ ผสมน้ำแล้วก็รดราดนะครับสามารถทำได้ทันทีนะครับน้ำผมจะใช้อยู่ประมาณสองลิตรนะ นะสองลิตรพอดีนะครับ ตัวกากชากาแฟก็ใช้ประมาณหนึ่งกำมือ แบบนี้นะครับ ละลายไปเลย เนี่ยเพื่อนๆสังเกตดู สามารถนำไปรดน้ำเอ้ยไปรดน้ำ <laughs> ไปรดราดได้เลย <laughs> พูดถึงพูดถึงเรื่องน้ำก็จะพาไปน้ำแล้ว คลิปก่อนปลูกแมงลัก ปลูกแมงลักเสร็จมาทำคลิปปลูกโหระพา ผมก็บอกว่า โหระพาเป็นแมงลักนี่เป็นไง จนมาลงคลิปเนี่ยเพื่อนๆมาดูทีหลังเพื่อนบอกไม่ใช่ใบใบแมงลักเด้อ ใบโหระพานะ <laughs> ไม่เป็นไรนะ อ่ะพอทำการละลายน้ำแบบนี้เสร็จแล้วใช่ไหมทิ้งเอาไว้สักหนึ่งชั่วโมงนะครับหรือใครที่อยากจะลองใช้ดูใช้ได้ไหมใช้ได้นะครับนี่เห็นไหม ทิ้งไว้ประมาณสักสิบนาทีมันก็จะเริ่มเป็นอย่างนี้เลย เนี่ย รดในปริมาณเท่าไหร่ไม่อั้นเลยครับรดไปเลย เร่งใบเร่งยอดแตกยอด มันดีกว่าปุ๋ยเคมี ผมบอกไว้แค่นี้แหละ ดีแน่นอนนะครับ อีกอย่างหนึ่งมันก็เป็นประโยชน์กับจุลินทรีย์อยู่ข้างใต้ ในกระถางเรานะใต้ต้น ใครใครไม่อยากจะ ทำรดแบบผสมน้ำรดใช่ไหมมีเวลาน้อยก็นำกากชากาแฟมาสักหนึ่งช้อนนะครับ โรยอย่างเงี้ย และรดน้ำตามปกติ เนี่ย หรือจะรดกากชากับน้ำของเราไปอีกก็ได้ เพื่อนๆจะรดเสร็จ วันสองวัน จะสังเกตเห็นอาการ ใบของเรามันจะเริ่มเขียว แล้วก็มันจะเริ่มมีตุ่มตาดอกเอ้ยเริ่มมีตุ่มตาดอกเอ้ยตุ่มตาดอกแล้วก็ตุ่มยอดแตกขึ้นมานะครับเดี๋ยวต้องตะลึงดูจากอาการของมะกรูดของผมนะ วันก่อนผมรดเร่งใบมะกรูด เพื่อนๆก็บอกว่าเอ๊ะรากมันออกจากกระถางไปหากินข้างนอกหรือเปล่า มันเลยทำให้มะกรูดมันได้งามขนาดนี้นะครับ ผมก็เลยยกมาวางไว้บนท่ออย่างนี้เลย <laughs> จะได้รู้เนาะ สำหรับอัตราการแตกใบนะครับก็ ดี ดีมากเลยเนี่ย นี่รดได้อาทิตย์หนึ่งแล้ว นะครับ อ่ะวันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับเคล็ดลับ วิธีการ บำรุงต้นไม้ต้นต้นพืชเนาะ สำหรับต้นมะนาวนะดู ดอกเห็นไหม ติดดอกติดลูกเต็มเลยนะ ต้นก็ไม่ใช่ใหญ่นะครับปลูกต้นนี้ปลูกยังไม่ถึงปีนะ เนี่ยยังไม่ถึงปี สองต้นเท่ากันเลยยังไม่ถึงปี แต่อันนั้นปลูกไว้ในวงล้อนะครับ วงล้อ ส่วนตัวนี้ตัวนี้ปลูกธรรมดา เห็นไหมดูความแตกต่างกัน เนี่ยผมผมทำคลิปนะครับเวลาผมทำคลิปผมจะทำการทดลองก่อน ทุกครั้งเลย ที่บอกตลอดเลยว่าถ้ามีวงล้อให้เอาวงล้อใส่ มีท่อปูนให้เอาท่อปูนใส่เพราะอะไรเพราะว่า มันสามารถจำกัด วงของการใส่ปุ๋ยได้ ใช่ไหมมันไม่มีพืชตัวอื่นมาแย่งเลย ถ้าเป็นวงล้อนะ แต่ถ้าเป็นปลูกแบบธรรมดาตามตามเกิดแบบนี้มันก็เรื่อยเปื่อยของมัน นะครับนะอ่ะก็ฝากไว้นะครับ อ่ะวันนี้ผมก็มาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับกับวิธีการเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดู ตัวนี้จะเป็นการหมักนะ หมักเอาไว้ใช้ อีกหนึ่งตัว เนี่ย นี่ก็หมักนะครับ ทำการหมัก อันนี้ไว้สำหรับการฉีดพ่นนะ เป็นกากชากาแฟเหมือนกัน เอาไว้ฉีดพ่นนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวมาเราดูกันว่า ผมจะทำคลิปไอ้ตัวนี้ตอนตอนไหนเนาะ ตอนนี้ก็มามาเพียงเท่านี้กันมันจะได้ไม่ยาวเกินไป อ่ะวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าคิดว่าคลิปวันนี้ของผมมีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับกดติดตามกดแชร์ แชร์ไปให้กับพี่น้องเกษตรเรานะครับ ที่เขายังไม่รู้ว่ากากชากาแฟมันมีประโยชน์ มากๆเนาะจะได้เป็นบุญด้วย กับคนไม่รู้ก็ไม่รู้จริงๆนะ เรามีความรู้เราก็มาแบ่งปันกันนะครับ ใครมีความรู้ในเรื่องไหนเรื่องอะไรนะครับ ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาบอกได้นะครับ วิธีการเร่งใบ หรือวิธีการสร้างประโยชน์ให้กับพืชด้วยกากชากาแฟทำอย่างไรบ้างนะครับ ก็คอมเมนต์มาบอกกันนะครับ ในกลุ่มเกษตรของพวกเราเนี่ยแหละนะครับ มีกลุ่มเกษตรก็ดีอย่างนี้แหละ บางเรื่องผมก็ไม่รู้นะ บางเรื่องเพื่อนๆรู้ เพื่อนๆก็มาบอกผม บางเรื่องเพื่อนๆก็บอกว่า เฮ้ยทำอย่างนี้ดีกว่านะ ทำใส่นั้นเพิ่มดีกว่า ผมเคยทำอันนั้นมาแล้ว ผมทำอันนี้มาแล้ว ผมก็มาลองทำตามดูนะครับ ได้ผลดีผมก็จะมาแชร์วิธีการทำให้เพื่อนๆได้ดูกันเนาะ แล้วมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ วันนี้ขอตัวลาไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ